ผู้ชายคนนี้เพิ่งถูกจำคุก เขามองดูแมลงสาบที่ออกมาจากท่อระบายอากาศ เขาคิดแผนที่จะหลบหนีจากคุกนี้ได้แล้ว ทำไมงั้นเหรอ เพราะเขาฉลาดมาก เขารู้แมลงสาบชอบความชื้น และเมืองเรือนจำแห่งนี้สร้างขึ้นอยู่กลางทะเล ถ้าจะหลบหนีต้องว่ายน้ำเป็นเวลานาน เขาค่อยๆเจาะฝาด้วยกรรไกรตัดเล็บ ปูนก็ค่อยๆคลายตัวออก เขากำลังขุดเจาะช่องระบายอากาศให้ได้ขนาดที่เหมาะสม การแหกคุกนี้เป็นขั้นตอนแรก ที่ตัดเล็บมีขนาดเล็กเกินไป ใช้เจาะใช้เวลานานไป จะทำยังไงดี หรือจะใช้ช้อนดีกว่า แน่นอนว่าเขาไม่สามารถเอาช้อนออกไปแบบตรงๆได้ เขาเอาช้อนถูกับพื้นรองเท้าแล้วขอเปลี่ยนช้อนที่สะอาดกว่านี้ใหม่ และเขาก็ได้ตามที่ขอ แน่นอนไม่ใช่แค่ช้อนหนึ่งอัน เขาหยิบช้อนอีกอันออกมาจากกระเป๋า อีกอย่างกรรไกรตัดเล็บนั่นไม่ควรจะอยู่ในห้องขังแห่งนี้ ตอนที่เขาเข้าคุกมาครั้งแรก เขาก็ไม่ทำอะไรเลยนอกจากหาวิธีแหกออกไปจากที่นี่ ช้อนมันกลมเกินไป ถ้าจะใช้ขุดเจาะผนังก็ไม่เหมาะ เขาไปพบเพื่อนร่วมห้องขัง เดินไปตกลงเงื่อนไขในโรงอาหารในตอนกลางวัน เพื่อนร่วมห้องขังก็ยื่นไม้ขีดไฟให้เขา เขาเอามามัดรวมกันแล้ว หักช้อนแล้วแยกกรรไกรตัดเล็บออก ลับให้คม โรยผงบางอย่างใส่ลงไป หลังจากลับเสร็จแล้ว วางมันไว้ตรงที่จับช้อนและกรรไกรตัดเล็บ จากนั้นจุดไม้ขีดไฟที่รวบรวมไว้ได้ กลายเป็นเครื่องมือเจาะผนังที่สมบูรณ์แบบ แต่ถ้าอยากหนีจากคุกกลางทะเลนี้ เขาจะต้องมีเพื่อนคอยช่วย ชายคนนั้นที่เพิ่งถูกจับ และเพื่อนข้างๆห้องขังของเขา เขาค่อยๆบอกแผนการหลบหนีอย่างละเอียด เปิดท่อระบายอากาศเพื่อเข้าถึงหลังคา เรือนจำมีการขายนิตยสารเป็นประจำ เขาฉีกทีละ 2-3 หน้าเพื่อทำให้เป็นกระดาษแข็ง ทำลักษณะของรั้วเหล็กเพื่อหลอกตาผู้คุม เพราะผู้คุมจะมาตรวจทุกๆ1ชั่วโมง หลังจากนั้นจะมีเวลาเฉพาะตอนกลางคืนเท่านั้น ทำหัวหุ่นจากกระดาษแข็ง วางไว้บนเตียงแล้วหลอกผู้คุม ต่อไปเป็นการแบ่งงาน ชายที่ทำงานในร้านตัดผมรู้วิธีทำวิก ใช้ให้เขาทำผมปลอมให้ ผู้ชายอีกคนทำงานในโรงงานตัดเย็บเสื้อผ้าหาทางเอาเสื้อกันฝนมาให้ ทำเป็นแพชูชีพและเสื้อชูชีพ ส่วนอีก2คน คนหนึ่งมีหน้าที่ดูต้นทาง อีกคนมีหน้าที่ขุดหลุม เมื่อผู้คุมปรากฏตัวขึ้น แค่เป่านกหวีดส่งสัญญาณ เขาก็เก็บเศษฝุ่นของปูน ใส่ไว้ในกระเป๋าเสื้อผ้า ในวันรุ่งขึ้นเมื่อได้ออกไปรับลม เขาก็แอบทิ้งแอบกระจัดกระจายอยู่ริมถนน แผนพวกเขาดำเนินไปได้ดี หลุมก็ใหญ่พอให้ร่างผ่านไปได้ แต่ยังมีรั้วเหล็กและตัวเชื่อมผนังอยู่ ไม่สามารถเอาออกได้ด้วยแรงที่มี เขาต้องการเครื่องมือ นี่คือหลิมสามเหลี่ยม เป็นเครื่องมือแหกคุกที่เขาต้องการ เพราะทั้งสองข้างเป็นโลหะ ออกไปแล้วจะถูกตรวจจับโดยเครื่องตรวจจับโลหะได้ อย่างไรก็ตาม เหล่าหมอนั่นมี IQ สูงมาก จะเอาออกไปได้ไม่ยาก เขาหยิบโลหะอีกอันติดมือไปด้วยเพื่อผ่านประตู เครื่องตรวจจับก็ส่งเสียงเตือน เขาไม่ได้รอให้ผู้คุมตรวจ เขาเอามันออกมาส่งให้ผู้คุม บอกว่าต้องใช้เครื่องมือนี้แขวนเสื้อผ้าในห้องขัง ผู้คุมไม่ยอมให้เอาเข้าไปแน่นอน แต่หลังจากกลับเข้าไปในคุก โลหะที่ซ่อนอยู่ส้นรองเท้าที่สามารถหมุนออกได้ เป็นความคิดที่ยอดเยี่ยมจริงๆ รอจนไฟดับ เขาก็วางโลหะบนรั้วเหล็ก ใช้แรงขาถีบอย่างแรง ไม่นานรั้วเหล็กก็พัง ถัดไปเขาก็นำเครื่องมือไปให้เพื่อนคนอื่นๆ ทำซ้ำแบบที่เขาทำ แล้วเขาก็เริ่มแผนต่อไป นิตยสารที่รวบรวมมา เริ่มทำเป็นกระดาษแข็ง ใช้กำแพงเป็นตัวขึ้นรูป เป็นตัวขึ้นรูปที่ดีจริงๆ ปั้นกระดาษแข็งเป็นกล่อง พอขึ้นรูปเสร็จก็ต้องทาสี เขาบอกเพื่อนร่วมห้องว่าอยากวาดรูป หลังจากได้สีมาแล้ว เขาก็ทาสีลงบนกระดาษแข็งให้เหมือนรั้วเหล็ก ผู้คุมจะมองไม่ออกถ้าไม่ได้มองดูใกล้ๆ ทุกๆวันอาทิตย์จะมีการจัดหนังให้นักโทษดู ทั้งสี่ก็เริ่มมาพบกัน เขาบอกเพื่อนคนอื่นๆว่า หลังจากทำกระดาษแข็งเสร็จแล้ว ให้แก้ไขรั้วเหล็กปลอมด้วยซีเมนต์ มื้อเที่ยงพัสดีก็ได้มาตรวจนักโทษ ส่งผลให้ผู้ต้องขังมีอาการหัวใจวาย เสียชีวิตทันที และพัสดีก็ไม่มีความรู้สึกผิดแม้แต่น้อย ทำให้เขายิ่งอยากแหกคุกเร็วขึ้น แต่พัสดีเห็นดวงตาที่ไม่ยอมอ่อนข้อของเขา และในวันนั้น ผู้คุมได้มาตรวจสอบห้องของเขา ผ้านวมถูกเก็บออกหมด และตรวจสอบซ้ำด้วยเครื่องตรวจจับโลหะ และพัสดีที่นั่งอยู่ตรงข้ามกับเขา หยิบกระเป๋าที่เขากลั้นช่องระบายอากาศขึ้นมา ต้องยกย่องฝีมือจิตรกรของเขาจริงๆ พัสดีที่เพิ่งตรวจสอบของในกระเป๋าของเขาเสร็จ ก็ไม่พบสิ่งที่ผิดปกติใดๆในช่องระบายอากาศ เครื่องตรวจจับโลหะก็ไม่มีเสียงแจ้งเตือนใดๆ เพราะเครื่องมือขุดผนังทั้งหมด มันถูกส่งมอบให้กับเพื่อนคนอื่นๆเพื่อใช้งานแล้ว แม้จะไม่พบสิ่งของผิดกฎหมายในห้องขังของเขา แต่พัสดียังคงออกคำสั่ง รอให้ถึงวันพุธ ให้ย้ายเขาไปห้องขังอื่น คนอื่นก็ต้องรีบเหมือนกัน เขาต้องสำรวจเส้นทางก่อน ต่อไปคือทำแต่หัวหุ่น เปลี่ยนนิตยสารเศษกระดาษให้เป็นกระดาษแข็ง แล้วประกบหัวหุ่น สุดท้ายทาสีสีเนื้อ ติดวิกผมและคิ้ว ทำหุ่นที่เหมือนมีชีวิตจริง ใส่หัวหุ่นลงในผ้านวม ทำให้เหมือนว่าเขากำลังหลับอยู่ ช่องทางหลบหนีมีเวลามากพอที่จะว่ายน้ำหลบหนีได้ แล้วใส่รั้วเหล็กที่ทำด้วยกระดาษแข็งกลับเข้าที่ ปีนขึ้นท่อใช้เวลาไม่นานก็ถึงชั้นบนสุด อยากขึ้นไปข้างบน แต่ต้องผ่านด่านไปอีก กระโดดอย่างแรงก็เอื้อมไม่ถึง งานนี้ต้องมีคนทำงานอย่างน้อย2คน ผู้คุมออกมาตรวจห้องขังของเขาอีกครั้ง ถามเพื่อนข้างห้องของเขา ทำไมเขาถึงเข้านอนเร็วจัง หลังได้คำตอบว่าเขาไม่สบาย ผู้คุมก็ไม่ได้ติดใจอะไร แต่เมื่อผู้คุมกำลังจะจากไป ก็ทำกระบองตกลงพื้น เป็นการส่งเสียงดังสนั่น แต่เขากลับไม่เคลื่อนไหวอะไรเลย ผู้คุมค่อยๆเอื้อมมือไปที่หัวของเขา โชคดีที่เขากลับมาทันเวลาพอดี ย้อนเวลากลับไป เขารู้ว่ายังไงผู้คุมก็ต้องกลับมาตรวจเขาเลยจึงกลับมาก่อน มีเพียง1 ใน 3เท่านั้นที่มีหัวหุ่นพร้อม รับเสื้อกันฝนได้วันละตัวเท่านั้น ในคืนนั้นทั้งสองปีนขึ้นไปด้านบนด้วยกัน พื้นที่ขนาดใหญ่ไม่มีใคร ทำเรือชูชีพและเสื้อชูชีพที่นี่ดีกว่า ทั้งสองคนร่วมมือกันทำมากพอที่จะหลบหลังลูกกรงน็อตระหว่างหน้าต่าง เหล็กกับผนังแข็งแรงมาก พวกเขาจะทำยังไงดี เขาต้องการเครื่องมือ ต้องมีสว่านมาหันน็อตออก แต่นี่เป็นคุกกลางทะเล จะหาสว่านไฟฟ้าได้จากที่ไหนกัน ระหว่างงานกิจกรรมในเรือนจำ เขาบังเอิญหันไปเจอพัดลมไฟฟ้าขนาดเล็ก ถ้าใช้มอเตอร์ด้านในทำเป็นสว่านไฟฟ้าขนาดเล็กก็ได้นี่นา ตอนที่ต้องออกเดินทาง เขาก็แอบเอาพัดลมยัดลงไปในกล่องเครื่องมือของเขา น่าเสียดายที่ผู้คุมเรียกตรวจสอบเขาอีกแล้ว เขาดูสงบมากแล้วหยิบกล่องขึ้นมา และเพื่อนที่อยู่ข้างหลังเขา หน้าตาดูเคร่งเครียดมาก เห็นฉากนี้ผู้คุมก็ปล่อยเขาไป หันกลับมาเลือกตรวจกล่องเพื่อนข้างห้องเขาแทน เพราะแบบนั้นเขาถึงนำพัดลมมาทำเป็นสว่านไฟฟ้าได้ คนอื่นๆก็พร้อมแล้ว พวกเขาเริ่มการเคลื่อนไหวครั้งสุดท้าย แต่เพื่อนข้างห้องอีกคนเกิดกลัวขึ้นมา นอนร้องไห้ในห้องขังและไม่ขยับเลย พวกเขาทำเรือชูชีพ และเสื้อชูชีพที่ชั้นบนสุด ปีนขึ้นไปบนบานหน้าต่าง นำสว่านไฟฟ้าออกมาแล้วเริ่มทำงานอย่างระมัดระวัง แม้ว่าจะตัดยากมากก็ตาม แต่ก็ดีกว่ามันส่งเสียงดัง สุดท้ายพวกเขาก็ตัดท่อระบายอากาศได้เรียบร้อย ทั้งสามก็ปีนออกไป ปีนขึ้นปล่องไฟแล้วคลานออกจากกำแพงสูง สู่ชายฝั่ง ทั้งสามคนได้เป่าแพชูชีพและเสื้อชูชีพ ในที่สุดพวกเขาก็กระโดดลงทะเลเพื่อหลบหนีได้สำเร็จ วันถัดมาเมื่อผู้คุมมาตรวจ ก็ไม่พบพวกเขาอยู่บนเตียงแล้ว เห็นเพียงหัวคนที่ทำด้วยกระดาษแข็งเท่านั้น พวกเขาคือนักโทษที่หลบหนี แผนการหลบหนีเกิดขึ้นจริงเมื่อวันที่ 11 มิถุนายน พศ 2505 นั่นคือแผนการแหกคุกของพวกเขา และหลังจากที่พวกเขาหนีไปได้สำเร็จ คุกที่กักขังพวกเขาก็ขึ้นชื่อว่าคุกเกาะปีศาจที่เข้มงวดที่สุดในโลก ในตอนนั้น หนังก็ได้จบเพียงเท่านี้ ฝากทุกคนติดตามเพจกันด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ